สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
เชิญทานข้าวเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ
มีอะไรกินมั่งอ่ะ
แกงส้มไข่เจียวครับ เชิญเลยครับเชิญแดกเลยนะครับคุณหนูเรียบร้อยครับร้อนๆเดี๋ยวล้างให้ครับ
แล้วใครจะล้างจานอ่ะ อะไรนะ
คุณหนูเชิญทานข้าวเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ
มีอะไรกินมั่งอ่ะ
แกงส้มไข่เจียวครับ เชิญเลยครับเชิญแดกเลยนะครับคุณหนูเรียบร้อยครับร้อนๆเดี๋ยวล้างให้ครับคุณหนู
แล้วใครจะล้างจานอ่ะ
ทำให้แดก
อะไรนะ
พ่อผัวทำให้แดก
ทำให้ลูกสะใภ้กับลูกชายเทวดาเหรอ
เออ แต่ก่อนอันนี้เอาไว้ถ่ายรูป
<laughs> บอกว่าห้องไม่ได้ล็อกอะไรนะพ่อว่าอะไรนะ บอกว่าถ้าจะเรียกก็มาเปิดประตูห้องไม่ได้ล็อกก็พ่อบอกว่าอะไร กูไม่เรียกมึงหรอกทำไมนะ กูเรียกมึงอย่างเดียวแหละ
ต้องเรียกมาแดกนะเอาเนี่ยถ่ายซะ
โอ้โห
อย่างอื่นไม่เรียกเรียกมาแดกอย่างเดียว
กลัวลูกจะอดครับผม อะไรนะ
เมียที่7 วันอาบน้ำครั้งหนึ่งเนี่ยหายจ้า ไม่เฮีย กูก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะ
นี่เขาไม่เปลืองน้ำ
ไอ้เหี้ยในชีวิตนี้กูก็เพิ่งเคยเจอเพิ่งเคยเห็นนี่แหละวะไอ้เหี้ย7 วันอาบน้ำครั้งหนึ่ง
มีแต่ปลาน้ำไม่เปลืองน้ำเลย
แล้วหน้าหนาวนี่แม่งไม่รอดเป็นเดือนเหรอนี่กูเนี่ยไอ้เหี้ย
ใคร ของกันเหรอ ฮะ
เอาเงินแม่ให้ได้6,000 6,000 6,000 6,000คิดอะไรง่ายๆ
แก เองอยู่ที่เองสั่ง 3,500เท่าไหร่ โอนมายัง 3,500เท่าไหร่
1,558
3,505 บาทเหรอ
58
58จริงบวกเข้าไปอีก300 300เท่าไหร่วะ340นี่
เนี่ยเครื่องล้างจานของพวกมึง
ทำไม กินได้
นุ่มอยู่
พรุ่งนี้กินอะไรกัน
หนูกินของเดิมได้อยู่หมูอะ
ไม่มีแล้ว หมดแล้ว
เลือกได้แต่ว่าอย่าเลือกแพง เลือกถูกก็ซื้อได้แต่เลือกแพงซื้อไม่ได้
หอยลายนี่แพงไหม
ไม่แพงจะกินหอยลายนะ
ฮัลโหล
ไม่อะไร
ฮัลโหล
โอเคโลอะไร
ฮัลโหลไก่น่อง
น่องเล็กน่องใหญ่
กินระวังไว้
น่องเล็ก
ล้างจานทำงาน
โอเค
รู้ว่า ล้างจานทำงานให้
เดี๋ยวเครื่องล้างจานทำงานให้ ทำงานโดยใคร
ไม่ปิด ไม่ปิด
มีช่างควบคุมอยู่เรื่องนี้ ช่างนพดล
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ